สู่อาสน์นะครับ กราบพัฒนาท่านเจ้าวาดในเขตอำเภอ ของสูงได้ เข้าสู่ภายในศาลาอเนกประสงค์ เป็นวัดไร่ขิงพระรามหลวงเป็นสถานที่ประกอบพิธีมอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งที่
พุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจปานาติปาตา เวระมณีสิก
หน่วยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐม ได้อ่านประกาศพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชในการมอบถวายพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชเป็นลำดับสืบต่อไป
4 เจ้าวาดวัดไร่ขิงพระอารามหลวง ที่เคารพอย่างสูง ขอนมัสการพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธาจารย์ พระเดชพระคุณพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป ด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านนายอำเภอ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านพุทธศาสนิกชน ท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านที่พร้อมกันณ สถานที่แห่งนี้ ในพระเมตตาคุณของเจ้าพระคุณสมเด็จ พระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์โปรดมีพระบัญชาแต่งตั้ง ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค14 ถวายพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธาจารย์ วัดไร่ขิง พระอารามหลวงอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม นับเป็นเกียรติยศ อย่างยิ่งต่อวัดไร่ขิง นำมาซึ่งความปลื้มปิติ ต่อศิษยานุศิษย์ ญาติมิตรและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสเป็นมงคลนี้ กระผมขอเชิญพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช มาอ่านในท่ามกลางของคณะสงฆ์ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่พร้อมกันณสถานที่แห่งนี้ เพื่อเราท่านทั้งหลาย จะได้รับทราบและอนุโมทนาชื่นชมยินดี โดยพร้อมเพรียงกันในโอกาสอันเป็นมงคลณบัดนี้ พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค ที่ 2/2565 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 3 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 28 พ.ศ. 2546 แก้ไขเพิ่มเติมกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 และตามมติมหาเถรสมาคม ในการประชุมครั้งที่ 22/2564 เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2564 จึงแต่งตั้งให้พระราชวิสุทธาจารย์ ปราณี ฉายาอินทวังโส อายุ 91 พรรษา 69 วิทยาฐานะปริญญาธรรม 3 ประโยค นักธรรมชั้นเอก พุทธศาสตร์ มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ วัดไร่ขิง ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสามพราน เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้งณวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2565 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ยะทิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลหะติจตุชินังพระมจาริสุปทักขิณ กายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเต
เพราะบิดอีกทางอีกทางครับอีกด้าน
ป ทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตเตปทักขิเน โต อัตถละโตสุขิโตวิรุณโห พุทธศาสเนอโล โกสุขิโต
ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่ หนกลางนะครับได้มอบถวายพระเดชพระคุณพระเทพศาสนาภิบาลเจ้าคณะภาค14เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสทำบุญอายุวัฒนมงคล 92 ปี พระเดชพระคุณพระราชวิสุทธาจารย์ปราณี อินทวังโสเป็นลำดับสืบต่อไป
ตวานะเมตังสเมตาภะทัน ตา อวิคิติตาภริตังพนัน ทีเปรเทตคาเมตลุวนาคหเนเค ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัตนังสาทโวเมตุนัน ตุ ลิเควิมหาเน ทีเปรเทธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมนะโม ตัสสะภะคะวะโต ตัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะ คัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสามิตติยัมปิสังสวีสัญจตวาสัญจสหัสสเกปัญจสังขันจะอาทะเลนะนามา นมกา นามามิหังนมกา นุภาเวนะพุทเทนวุตสเต อัตจตาลีอหังเต สังธัมมันจะสังขันจะ อเนกาอันตราย ปิวินาสันตุอัสเสวเตนิกนโม สังฆัสสาภิวิสุทธังนะโม มะกาติตัสสะตัสสะนะโมกาลาสเต นวิเมสุตังเอกังสมยังภะคะวา วิตา ปายโยจายังกาเมสุกามสุขจายังอาตกิลมัฏฐานโยโกตุนเตอนุปคัมมมัชฌิมาปจรณียานกรณีอุปสมายะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรังปุญญาเอตังโลกัสสะ ติภา วนิมาลาติเล โยจิตสะพลติงโกลัมปิสุทันทวิธินาจิตวามุนินโทอันเตชะสา
หน้าเลยครับ เรียนเชิญเลยครับสามแถวเลยครับ เรียนเชิญเลยครับ เดินเดินเลยครับเรียนเชิญครับ เดินเลยครับเดินเลยครับ ทุกลูก เรียนเชิญเลยครับท่านทุกท่านเลยครับเรียนเชิญที่เดินได้ผู้ชาย
นะระโสยะถา มณิโชติ ตตุมาเตภวัตวันต โยโคภวสัพพิติโย วิวา ปะวันตุเต ยันโตโพธิ
ใครมี ใครมีซองเข้ามาก่อนเลย โยมดูตัวอย่างไว้นะโยมนะ ดูตัวอย่างไว้ มีสองมือแบมาเฉยๆมันไม่ใช่เลย การพูดแซวไว้งั้นนะถ้าไม่มีก็ไม่ว่า เอาใครมีของเข้ามาเร็ว ได้ ขออนุญาตบันทึกเลย เอานี่ไปถอยสิ โอ้ถอย
ห่วงห่วงครูถอยพระครู
ยอม ยอมพยายามเลย
เบียงนะพระครูปล่อยพระครูบังหมดแล้ว
เอายก เอาไว้หน่อยไว้หน่อยยืน เอาไว้ เปิดนำพานั่งดิไม่เล่ หิวแล้วเลย นั่งลงก่อน ต่อไม่ปล่อย เป็นเอกลักษณ์จ้ะ80 80นี่ปล่อยนะ90ไม่ปล่อย โตอาคาราโต สุขิโตวิรุณโหโพธสาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสาเพหิยาติปิโสอาจาราโตสุขิโตวิรุณโหโพธสาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสาเพหิยาติปิโสอาจาราโต หมดนะ เอาเลี้ยวซ้ายเลย นี่ต่อท้ายดิ ลุก ลุกลุกลุกไปกราบตี เดี๋ยวเรียกไปไหนแล้ว โรงเรียนอยู่นี่เลย ยืนขึ้นยืนขึ้นทุกคนอย่ามานั่งเสียเวลา ยืนแล้วแบมือ
ยืนครับยืน
เดี๋ยวคว้างไปไม้เลยนะ พูดไม่รู้เรื่อง เอาต่อมา
วางเลยครับ
มีคณะอย่างนี้มาทุกคณะ มาทุกคณะเลยเข้าทุกคณะ เมื่อวานก็3คณะ เอาตามไป
วางเลยพี่วางเลยวางเลยวางเลย
ใครช่วยรับต่อไป
วางเลยครับไม่ต้องนั่งนะครับ
ยืนนะครับยืนนะครับยืนนะครับ
ยืนเลยครับคนที่ไม่ได้ถือของเลี้ยวรับพระเลยครับ
ขอดูวัด
ไม่รู้ก็ส่งหรือยัง
พยาบาลมาที่หลังก็เนี่ย ก่อนจะได้ตกกันมา ที่ไหว้แล้วนะไปนั่งล้อมวงข้างนอกอ่ะ ช่วยทานข้าวหน่อยเดี๋ยวอาหารเหลือ หลวงพ่อ
ต้องนั่งนะครับ
คืนนี้ไม่ต้องมานะไม่ได้จัดงาน
วางเลยครับ
ดูดนตรีมาถุงอีก ถุงได้ใบเดียวจะไปฝากคนพ่อคนแม่ที่บ้านอีก ยังเหลือนะถุงเขายังไม่น่าบอก พูดไปชดยังไง เอาซองให้ท่าน
ยืนนะยืนนะเปียกยืน
เอาซองให้ท่านเดียวหมดแล้ว
วางเลยวางเลย
ยกมือไหว้ยกมือไหว้ยกมือไหว้แล้วก็ออกขวาเลยลูก
วางเลยวางเลย
ยกมือไหว้ออกขวาแบมือไว้แค่นั้นไว แบมือไว้กลับมา
เลี้ยวขวาไปเลยที่ไม่มีของเลี้ยวขวาไป
แบมือไว้